สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูญิ๋งในหน่วยการเรียนรู้เรื่องหนูน้อยน่ารัก หนูน้อยน่ารักจะประกอบด้วยมารยาทในการรับประทานอาหารนะคะ แล้วก็มารยาทในการฟังพูด มารยาทในการเดินผ่านผู้ใหญ่ แล้วก็การนั่งอย่างถูกวิธี การนอนอย่างถูกวิธีนะคะ มีอะไรกันบ้าง วันนี้ครูญิ๋งมีสื่อการสอนมาให้เด็กๆดูด้วยค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ มารยาทในการรับประทานอาหารนะคะ หนึ่ง ตักอาหารพอดีคำ ไม่คำใหญ่เกินไปนะคะ สอง ไม่เคี้ยวไปพูดไปนะคะ จะทำให้เด็กๆสำลักได้ค่ะ มารยาทในการฟังและการพูด ตั้งใจฟังเงียบๆ ไม่ส่งเสียงดังรบกวนผู้พูด ไม่พูดแทรกเวลาผู้อื่นพูดอยู่ พูดจาไพเราะ ไม่ใช้คำหยาบคายนะคะ มารยาทในการเดินผ่านผู้ใหญ่นะคะ ให้เด็กๆก้มหัวลงเล็กน้อยนะคะ เวลาคุยกับผู้ใหญ่ให้เด็กๆยืนตรงเท้าชิดนะคะ ต่อมาการนั่งอย่างถูกวิธี การนั่งกราบพระยกมือพนมขึ้น ประนมมือก้มตัวลง และก้มลงกราบแบมือทั้งสองข้างหน้าผากจรดพื้นนะคะ การนั่งอย่างถูกวิธีนะคะ การนั่งบนเก้าอี้ การนั่งขัดสมาธิ และการนั่งเหยียดขาตรงนะคะ ให้เด็กๆนั่งตัวตรง แล้วก็ตั้งใจฟังเวลาคุณครูพูดหรือคุณครูสอนด้วยนะคะ การนอนอย่างถูกวิธี นอนหัวหมุนหมอนนะคะ แล้วก็นอนห่มผ้าสอดแขนไว้ข้างในผ้าห่ม นอนพักผ่อนให้เพียงพอ ไม่นอนดึกนะคะ เดี๋ยวจะทำให้เด็กๆไม่สบายได้นะคะ ต่อไปคุณครูมีนิทานให้เด็กๆดูด้วยค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
นิทานเรื่อง น้องไข่เจียวพูดจาไพเราะ คุณแม่ของน้องไข่เจียว ชอบให้น้องไข่เจียวพูดไพเราะ น้องไข่เจียวจึงเป็นเด็กที่พูดเพราะ เพราะคุณแม่สอนน้องไข่เจียวมาโดยตลอด เช้าวันหนึ่งที่โรงเรียนของน้องไข่เจียว มีเด็กผู้ชายชกต่อยกัน สาเหตุเพราะทั้งคู่ชอบพูดจาหยาบคายเลยไม่ลงรอยกันเกิดเรื่องชกต่อยกัน คุณครูมาจับเด็กทั้งสองคนแยกออกและอธิบายว่า ถ้าเด็กๆทั้งสองคนพูดจาหยาบคาย ก็จะทำให้เกิดเรื่องชกต่อยกัน เพราะฉะนั้นต่อไป เด็กๆต้องรักใคร่กลมเกลียวกัน พูดจาไพเราะเหมือนน้องไข่เจียว จะได้ไม่มีเรื่องชกต่อยกันอีก จากนั้น ที่โรงเรียนของน้องไข่เจียว ก็ไม่มีใครชกต่อยกันอีกเลย เพราะเด็กๆทุกคนต่างพูดจาไพเราะ ไม่มีเรื่องให้ผิดใจกันและชกต่อยกันอีก น้องไข่เจียวและเพื่อนๆต่างเล่นด้วยกันอย่างมีความสุข
เกมการศึกษาค่ะ ข้อที่หนึ่ง ภาพใดคือการนอนที่ถูกวิธี หนึ่ง การนอนหัวหนุนหมอน มือสอดใต้ผ้าห่ม สอง นอนบนหมอน ข้อไหนถูกคะเด็กๆ เฉลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง การนอนหัวหมุนหมอน สอง ภาพใดคือวิธีการเดินผ่านผู้ใหญ่ที่ถูกต้อง หนึ่ง เดินตะคอกผู้ใหญ่ สอง เดินก้มหัวเวลาเดินผ่านผู้ใหญ่ค่ะ ข้อไหนถูกคะเด็กๆ เฉลยค่ะ ข้อที่สอง เดินก้มหัวเวลาเดินผ่านผู้ใหญ่นะคะ สาม ภาพใดคือมารยาทในการรับประทานอาหารนะคะ ภาพที่หนึ่ง รับประทานอาหารคำโต ข้อที่สอง รับประทานอาหารพอดีคำค่ะ เฉลยนะคะ ข้อที่สอง รับประทานอาหารพอดีคำค่ะ เด็กๆห้องครูญิ๋งเก่งจังเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมคะ เห็นไหมคะ การมีมารยาทในการรับประทานอาหาร การฟัง การพูด การเดินผ่านผู้ใหญ่ การนั่งและการนอนอย่างถูกวิธีจะทำให้เด็กๆเป็นหนูน้อยน่ารักของคุณพ่อคุณแม่และของคุณครูด้วยนะคะ และเป็นที่รักของทุกๆคนด้วยนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำใบงานและถ่ายภาพส่งมาในไลน์กลุ่มให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ